สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยไว้ใช้เองบำรุงต้นไม้มงคลค่ะเสน่ห์จันทร์นะคะ คุณผู้ชมปลูกกันบ้างไหมคะถ้าใครยังไม่มีนะคะ รีบไปหามาปลูกเลยนะคะเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าหามาเลี้ยงมากๆเลยค่ะให้ความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกด้วยนะคะเสน่ห์จันทร์นะคะจะมีเสน่ห์ตรงก้านแล้วก็ใบรูปหัวใจของเขานั่นแหละนะคะมีหลายสายพันธุ์มากๆนะคะทั้งเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนจันเขียวจันหอมจันนาคจันป่านะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำปุ๋ยบำรุงให้เขาใบใหญ่ๆก้านสวยๆก้อใหญ่ๆกันเลยค่ะและก่อนจะไปรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยบำรุงเสน่ห์จันทร์พร้อมกันเลยค่ะ เสน่ห์จันทร์ค่ะคุณผู้ชมกระถางนี้เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเป็น ไม้มงคลเป็นว่านมงคลเมตตามหานิยมค่ะ เสริมโชคลาภโดยมีความเชื่อของคนโบราณนะคะว่าผู้ใดที่ปลูกนะคะผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีความนิยมชมชอบผู้คนรักใคร่ผู้คนเคารพนับถือนะคะแล้วก็ยำเกรงค่ะช่วยเรียกเงินเรียกทองนะคะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะมีกำไรเยอะนะคะกิจการนี่เจริญรุ่งเรืองเลยนะคะแค่ฟังชื่อนะคะคุณผู้ชมรีบไปหามาปลูกเลยนะคะเป็นมงคลมากๆเลยค่ะแต่วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาบำรุงนะคะมาดูแลเสน่ห์จันทร์ยังไงนะคะให้มีใบสวยงามต้นอวบใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะส่วนการขยายพันธุ์นะคะคุณผู้ชมก็ขยายจากการแยกหน่อนะคะแล้วก็ต้นเล็กค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะนะ อวบ โตเร็วมากๆเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับใช้บำรุงเสน่ห์จันทร์ของเรานะคะ ให้ต้นอวบก้านใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่ๆมันวาวสวยๆแม่จิ๋มใช้นี่เลยนะคะ ปุ๋ยคอกมูลวัวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเป็นปุ๋ยคอกมูลวัวเก่านะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ ตามร้านขายต้นไม้มีทั่วไปหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตค่ะคุณผู้ชม สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ แต่แถวบ้านแม่จิ๋มเขายังมีแบบว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นะคะ ก็ไปแบบว่าเอามาหมักนะคะ นั้นแม่จิ๋มก็จะใช้แบบนั้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ล้างให้สะอาดนำไปตากแดดนะคะฆ่าเชื้อโรคต่างๆ แล้วก็มันก็จะได้กรอบๆด้วยนะคะ เวลาเราบดหรือว่าตำนะคะ มันจะได้ละเอียดง่ายๆ ถ้าคุณผู้ชมมีเครื่องปั่นก็ปั่นเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่จิ๋มทำแบบง่ายสุดๆ นั่นก็คือใช้ถุงพลาสติกเลยค่ะ บี้เลยนะคะ เป็นชิ้นพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องบดละเอียดมาก หรือถ้าละเอียดมากก็ยิ่งดีค่ะ ก็จะย่อยสลายได้รวดเร็วนะคะ พืชเขานำไปใช้ได้สะดวกสบาย โตเร็วนะคะ แต่นี้แม่จิ๋มใช้ป้องกันพวกหนอนแมลงต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นทำเป็นแบบหยาบๆนะคะ กันพวกหอยทากต่างๆ ที่มากัดกินใบอ่อนของต้นไม้ของเราด้วยนะคะ เขาก็จะมีแคลเซียมเนาะช่วยเร่งการเจริญเติบโตทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงค่ะ ส่วนปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะเขามีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองค่ะ นั้นมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะธาตุเหล็กสังกะสีนะคะ แคลเซียมต่างๆนะคะ ซึ่งทำให้พืชของเรานะคะ โตเร็วแข็งแรงใบใหญ่ใบเขียวนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำไปปั่นไปบดไปตำได้เลยนะคะแม่จิ๋มจะนำใส่ถุงนะสำหรับคุณผู้ชมที่ ไม่อยากจะยุ่งยากนะคะ แต่เวลา บดในถุงก็ระวังนิดนึงนะคะ มันจะคมเนาะระวังบาดมือนะคะ หาไม้ทุบๆก็ได้นะคะคุณผู้ชม โอเค ประมาณนี้นะคะ <laughs> หยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก ได้แล้วก็เทใส่ ถ้วยเลยนะ เทปุ๋ยคอกมูลวัวลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับปุ๋ยบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงรากนะคะคุณผู้ชมทำให้ต้นแข็งแรงใบใหญ่นะคะ ต้นอวบค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันเลยนะคะ ว้าวคุณผู้ชมเห็นไหมคะเขาจะมีแบบว่าเป็น ปอกด่างๆนะคะ สีออกริ้วเหลืองๆค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เกือบทุกใบเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงค่ะกระถางนี้นะคะ ใบเขาก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ แบบเรียวยาวนิดนึง แต่ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนใบเขาจะเป็นรูปหัวใจแบบทรงอ้วนๆนะคะ จะต่างกันนิดนึงค่ะ สีของก้านนะคะเขาก็จะ จางกว่ากันนิดเดียวเองนะคะ แต่คล้ายกันมากเลยนะคะ คุณผู้ชมดูกระถางนี้นะเนี่ยโตเร็วมากๆนะคะ ดูรากเขานะคะ แบบขาวอวบมากๆเลยนะคะ ไม่นานนะคะเขาก็จะแบบว่ามี ต้นใหม่อะค่ะมีหน่อนะคะ ออกมาให้เราการขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ด้วยการ แยกหน่อนะคะ ต้นนี้ปลูกยังไม่ถึงปีนะคะนี่โตขนาดนี้แล้วค่ะ ก็บำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะเสน่ห์จันทร์จริงๆเราไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายนะคะ ทุกๆ15วันค่ะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ โรยลงกระถางเลยนะคะนี่แม่จิ๋มก็ใส่ประจำเลยนะคะเห็นไหมคะยังมีเศษแบบว่า ไข่อยู่เลยนะคะ เปลือกไข่บด กระถางใหญ่แบบนี้ก็สัก 2-3 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นรากเขาไหมอวบเลยนะคะขาวอวบมากๆนะคะลำต้นก็แบบใหญ่อวบค่ะ ก้านนะคะ แข็งแรงสีสดมากๆเลยนะคะ ใบก็เงางามค่ะ
การให้ปุ๋ยนะคะควรเป็นพวกปุ๋ยหมักนะคะ หรือว่าปุ๋ยที่ผสมใบไม้แห้งนะคะ อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะ คุณผู้ชมจะทำให้เขาโตเร็วใบใหญ่ใบสวยค่ะ
ว้าวใบเงางามมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะใบเขาจะต่างกันกับเมื่อสักครู่เนาะเป็นรูปหัวใจก็จริงนะคะแต่ว่าเขาจะดูทรงแบบอวบๆอ้วนๆนะคะถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์แดงจะเป็นแบบเรียวยาวกว่านิดนึงค่ะนี่ จะต่างกันนะคะ มองผิวเผินจะคล้ายๆกันนะคะส่วนก้านเห็นไหมคะเขาจะเป็นสีแดง เลือดหมูเลยนะคะ เสน่ห์จันแดงเขาจะสีออกจืดๆกว่านี้นิดนึงค่ะไม่เข้มแบบนี้นะคะว้าวคุณผู้ชมดูต้นใหญ่อวบมากเห็นไหมคะใหญ่มากดูรากเขานะคะเขาจะออกตามข้อแบบเนี้ย เราดูตามอายุได้เลยนะคะ เขาจะแบบสูงขึ้นเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบข้อต่ออะค่ะ แล้วก็จะมีรากนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะได้ต้นใหม่ค่ะ หน่อออกมาแล้ว2ต้นนะคะนี่ค่ะ เราสามารถแยกออกมาขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ เสน่ห์จันทร์นี่เป็นไม้มงคลนะคะ สามารถเลี้ยงในร่มได้นะคะคุณผู้ชม ในตัวอาคารในบ้านได้นะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่าย แล้วก็ให้ความสวยงามนะคะ มีเสน่ห์ตรงใบนะคะ ใบที่เงางามนะคะลำต้นที่สีสันสดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ใส่ปุ๋ยเลย ทุกๆอาทิตย์หรือว่าทุกๆ15วันได้เลยนะคะ สำหรับการรดน้ำนะคะรดพอประมาณค่ะอย่ารดน้ำมากเกินไปนะคะอย่าให้น้ำค้างหรือว่าพื้นดินแฉะมากเกินไปนะคะแสงแดดก็แสงแดดรำไรหรือว่าเลี้ยงในร่มเขาจะโตเร็วมากๆเลยค่ะ มาด้านนี้นะคะจะเป็นเสน่ห์จันหอมค่ะ เสน่ห์จันหอมป่านะคะ ใบเขาจะใกล้เคียงแล้วคล้ายกันมากนะคะกับเสน่ห์จันป่านะคะ นี่ก็จะอีกต้นหนึ่งนะคะนี่เพื่อนนำมาให้นะคะบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ป่านะคะ กับเสน่ห์จันหอมแม่จิ๋มก็ยังสับสนอยู่นะคะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นนะคะหอมๆก็คือเสน่ห์จันหอมนะคะ ด้านนี้นะคะก็เป็นเสน่ห์จันป่าค่ะ ก้านเขาจะออกแบบมีลายๆด้วยนะคะนี่เพื่อนนำมาให้จากใต้นะคะเนี่ย โตเร็วมากนะคะตอนนี้กำลังเป็นพุ่มเลยนะคะ แทงยอดมาอีกแล้วจ้านี่ แม่จิ๋มยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยนะคะยังกระถางเล็กอยู่เลยเดี๋ยวจะได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ให้ปุ๋ยบำรุงไปก่อนเนาะ กระถางนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันโกเมนคุณผู้ชมดูใบเขาสิคะ เงางามมากๆเลยค่ะ บำรุงให้ต้นแข็งแรงนะคะใบใหญ่ ต้นอวบนะคะ อันนี้เลี้ยงไม่กี่เดือนนะคะเนี่ยตอนแรกแบบโหต้นเล็กมากๆนะคะแล้วก็บำรุงนะคะเนี่ยด้วยสูตรนี้แหละนะคะ ปุ๋ยคอกเขาก็ บำรุงใบอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมบำรุงให้ต้นแข็งแรงเนาะ ไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยค่ะหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วคุณผู้ชมก็รดน้ำตามเลยนะคะ รดน้ำตามเลยนะคะเพื่อให้น้ำเป็นตัวละลายนะคะให้ปุ๋ยลงสู่รากต้นไม้ของเราก็จะดูดสารอาหารนะคะไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะก็จะได้เห็นผลไวค่ะ
การให้ปุ๋ยวิธีนี้นะคะก็จะค่อยๆนะคะ กินช้าๆ แล้วก็กินนานๆค่ะคุณผู้ชม โดยที่เราไม่ต้องให้ปุ๋ยบ่อยๆนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะคะ การทำปุ๋ยบำรุงดูแลต้นเสน่ห์จันทร์ค่ะ
เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากเลยเนาะสำหรับการทำปุ๋ยบำรุงให้เสน่ห์จันทร์ของเราสวยๆใบใหญ่ ๆนะคะ และนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ทำปุ๋ยไว้ใช้เองแบบง่ายๆค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปเลยนะคะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ